พระอาจารย์บอกโยมยุคลก็โดนด้วยนะ หลวงพ่อก็บอกว่าไม่ใช่นะหลวงพ่อเนี่ยโดนมาตลอดอันนี้ข้อที่หนึ่งก่อนหลวงพ่อโดนมาตลอดไม่ใช่ครั้งแรก พระอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์จะเอาให้ถึงที่สุดล่าสุดนะพระอาจารย์พลนะ รู้จักไหมพระอาจารย์พลไม่ใช่ไม่ใช่นายพลนะไม่ใช่ลุงพลนะ พระอาจารย์พลเนี่ยนะที่ช่องเมื่อวานเนี่ยผมเห็นข่าวว่าพระอาจารย์พลเนี่ยแกจะไปแจ้งจับ บรรดายูทูบเบอร์ปากดีผมก็เก็บข้อมูลเอาไว้นะแล้วผมก็ไปให้สัมภาษณ์เอ้ยแล้วผมก็ไปขอสัมภาษณ์ท่านที่ช่องเนชั่นยี่สิบสองนะครับนี่ฮะดูภาพนะครับ ขอสัมภาษณ์ท่านที่ช่องเนชั่นยี่สิบสองนะครับนี่ ไปติดตามท่านได้นะครับ YouTube ปู่ชัยแก้วนะครับพระอาจารย์พลอ่ะดูนี่นะในพระอาจารย์พลดูดูเร็วๆเลยนะ พระอาจารย์พลเดี๋ยวมีหลายข่าวนะเล่าให้ฟังวันนี้นะครับนี่ฮะท่านนี้นะครับนะนี่เนชั่นท่านข่าวค่ำหกโมงเย็นถึงสองทุ่มครึ่งนะไปดูกันได้ที่ช่องเนชั่นเนชั่นยี่สิบสองนะครับ นะ พระอาจารย์พลเนี่ยบอกแบบนี้ตอนแรกนะผมเห็นแล้วก็เออยังไงน่าสนใจเว้ย ตีเหล็กเมื่อร้อนท่านบอกนะ พระอาจารย์พลเตรียมรวบรวมหลักฐานคนที่วิจารณ์เกินขอบเขตพระอาจารย์พลขอปกป้องสิทธิ์ของตนเองบ้างในข้อกล่าวหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณากำลังพิจารณาเรื่องการดำเนินคดีอยู่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดทำอะไรไว้ก็รอรับผลกรรมที่ก่อเคสตัวอย่างหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเห็นไหม พระยังแจ้งจับอะยูทูบเบอร์นะ <laughs> พระยังแจ้งจับยูทูบเบอร์ผมก็ถามพระท่านนะ หลวงพ่อหลวงพ่อมันจะไม่งามหรือเปล่าหลวงพ่อก็เป็นพระนะต้องให้อภัยหรือเปล่าต้องโปรดสัตว์หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับหลวงพ่อก็บอกว่าไม่ใช่นะหลวงพ่อเนี่ยโดนมาตลอดอันนี้ข้อที่หนึ่งก่อนหลวงพ่อโดนมาตลอดไม่ใช่ครั้งแรกข้อที่สองเนี่ย หลวงพ่อเป็นเจ้าวาดเจ้าวาดก็เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายนะครับต้องปกป้องต้องดูแลวัดและหลวงพ่อก็เป็นเจ้าคณะตำบลด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยวัดก็เสียหายนะครับ ศาสนาก็เสียหายเพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพ่อก็เลยต้องขอใช้สิทธิ์ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องของความโกรธแค้นไม่ใช่เรื่องของการโกรธชังชิงชังนะครับ หลวงพ่อพระอาจารย์พลเนี่ยบอกว่าท่านเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยเออผมฟังแล้วก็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 เข้าใจนะว่าท่านเป็นเจ้าพนักงานนึกออกไหมครับ ท่านเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยตามกฎหมายนะคุณผู้ชมรู้ไหมเจ้าวาดวัดเนี่ยแล้วเป็นเจ้าคณะตำบลอีกต่างหากนะ ผมก็เลยสัมภาษณ์ผมก็ไม่รู้มาก่อนนะผมก็เลยสัมภาษณ์ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนชั่นก็มาลงไว้
เดี๋ยวเราไปทดลองนอนเลยหนึ่งร้อยคืน
เดี๋ยวแป๊บนะโฆษณามันขึ้นจาก YouTube นี่เขาลง YouTube ช่องเนชั่นเนชั่นออนไลน์แล้ว นะเดี๋ยวให้ดู
นะแต่ว่าทางคณะศิษยานุศิษย์ของทางวัดเนี่ย เขาก็เลยบอกว่าวัด ก็ต่างๆนานานะครับ ก็ประมาณว่าเป็นพระเป็นเจ้าทำไมต้องมาวุ่นวายเรื่องของ
เสียงพระอาจารย์พล
คดีโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพระอาจารย์อยู่ในคดีนี้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
ผมคุยในช่องเนชั่น อืมครับ
ก็อันไหนที่เราคิดว่าเราจะออกความเห็นได้ หรือว่าให้แสงสว่างแก่ญาติธรรมที่เข้าไปหลงยึดติดในเรื่องของคดีอ่ะ
อืม
พระอาจารย์ก็ไปในแนวทางทั้งทางธรรมและทางโลกไปพร้อมๆกัน ในเมื่อการแสดงธรรมเนี่ยบางทีเราก็ต้องอาศัยเหตุการณ์ณปัจจุบันด้วย มันเหมือนคล้ายๆกับการเล่าข่าวเล่าธรรมนะครับ
แสดงธรรม เล่าข่าวเล่าธรรม
เป็นพระอาจารย์จะเตือนสติ
ข่าว
แล้วโดน
ญาติโยม
เตือนสติ
นะ
ประมาณนั้นครับเพราะว่า
ญาติโยม
ทางโลกทางธรรม
พระอาจารย์อยู่ในจุดนั้น พระอาจารย์เห็นอะไรหลายอย่าง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพ กลุ่มที่หลอกลวงเอาเงินเอฟ
กลุ่มมิจฉาชีพ
ซี สร้างตัวตน
อืม
อ่า
หาเงินหาทองกันพระอาจารย์ก็เลยต้องออกมาเตือนไง
อะไรอย่างเงี้ยคือพระอาจารย์ก็จะเตือนให้ ญาติธรรมนี่เสพสื่ออย่างระมัดระวัง เพราะว่าหลายคนโดน ซึ่งไม่มีไม่ไม่มีใครที่
เป็นห่วงญาติธรรม
ออกมารับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลช่วงนั้นนะครับ
เห็นไหม
เพราะพระอาจารย์เตือนสติเนี่ยนะครับก็โดนโจมตีใส่ร้ายเลยแบบนี้ใช่ไหมความหมาย
ถูกครับ ถูกครับ
อืมแตะแตะไม่ได้เลย
แตะไม่ได้เลย
ถูกต้องครับ
เออโดนทำบ่อยครั้งแล้วแล้วคนที่เอาพระอาจารย์ไปพูดจาเสียหายใน YouTube เนี่ยนะครับใช่คนเดิมคนเดียวกับที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ไหมครับที่โดนบิ๊กตำรวจแจ้งจับอะไรแบบเนี้ย
อ๋อไม่ครับ
ไม่ใช่คนเก่านะครับ
อีกอีกรายหนึ่งครับ
อ๋อนี่ของใหม่จะมาอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
ของใหม่น่าจะตรงกันกับของคุณยุคลด้วย คุณโยมยุคลด้วยครับ
เออโยมโยมยุคลด้วย
ยังไงครับ
น่าจะคนเดียวกันกับที่ปรามาสคุณโยมยุคลด้วยนั่นแหละ
อ๋อเหรอครับคนเดียวกันเหรอครับพระอาจารย์
คนเดียวกันครับแต่ว่าพระอาจารย์จะดำเนินให้ถึงที่สุดครับ
เป็นผู้ เป็นผู้หญิงใช่ไหมครับพระอาจารย์
ถูกต้องครับ
อ๋อเป็นผู้หญิงอ๋อที่ชอบเปิดช่องเล่าข่าวอะไรแบบเนี้ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อคนนั้นอันนี้ก็คนเดียวกับท่านเรวัตอีกใช่ไหมรายใหม่
ใช่ครับ
โอ้โหมีทั้งพระอาจารย์ท่านเรวัตแล้วก็มีผมยุคล
ผมยุคนอีก
นะครับแต่แต่ผมยังไม่ได้
ใช่ครับ
อืม
ฟังเลยนะ ยังไม่ได้ฟังอืมยังไม่ได้ฟังแล้วแล้ว
แต่เราเก็บรวบรวมพยานหลักฐานไว้หมดแล้วครับ
อ๋อฝากพระอาจารย์เก็บ
ต่อให้ลบคลิปก็ไม่ทันแล้วครับ
ฝากพระอาจารย์เก็บให้ด้วยนะเผื่อวันไหนต้องใช้แต่ตอนนี้ยัง
ได้ครับได้ต้องการหลักฐาน ติดต่อพระอาจารย์ได้เลย
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ทีนี้พระอาจารย์เอาตรงนี้ก่อนคือ คนจะมองพระอาจารย์ได้หรือเปล่าเราเป็นพระเรา
อ่ะคุณผู้ชมครับนี่ฮะคือพระอาจารย์บอก โยมยุคลก็โดนด้วยนะอืมอืมโยมยุคลก็โดนด้วยผมก็สะดุ้งเลยเอ้าเหรอคนเดียวกันเหรอนะครับแต่ผมพูดตรงนี้ก่อนนะโยมยุคลยังไม่ได้ฟังเลยนะ ยังไม่ได้ฟังเลยว่าเขาพูดถึงผมว่าอะไรนะครับผมถึงบอกไงว่า เดี๋ยวฟังตอนไหนก็ตอนนั้นนะนะครับอืมฟังตอนไหนก็ตอนนั้นที่ไหนก็ที่นั่นนะนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ฟัง โยมยุคลก็โดนด้วยท่านว่างั้น หลวงพ่อบอกว่าพระอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์จะเอาให้ถึงที่สุดผมก็เลยถามไปว่าแล้วผู้หญิงคนนี้คนล่าสุดเนี่ยที่ทั้งพระอาจารย์และน่าจะทนายเดชาด้วยนะแล้วก็ท่านเรวัตด้วยนะครับ อยู่ไทยหรือต่างประเทศพระอาจารย์เนี่ยบอกว่าอยู่ไทยนะครับนะเห็นคุณผู้ชมบอกว่าจะไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเหรอใครจะไปคุณผู้ชม คือตอนนี้เนี่ยนะ เราต้องยอมรับนะว่าคนดูข่าวเนี่ยโดยเฉพาะบรรดาคนที่ติดตามข่าวสารในยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์เนี่ยเดี๋ยวไปตรงนั้นทีเดี๋ยวไปตรงนี้ทีหมายถึงว่าติดตามข่าวสารเนี่ยนะฮะบางครั้งเนี่ยเร็วกว่านักข่าวอีกนะ อืมต้องให้เกียรติต้องเคารพนะอยู่ไทยอยู่ที่กรุงเทพเหรอ ไม่ได้อยู่ที่ต่างประเทศอันนั้นคนละคนกันใช่ไหม นะอันนั้นคนละคนกันใช่ไหมนะครับนางฟ้าซาตานเลยนะอ๋อคนที่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาอยู่ไทยเหรออยู่กรุงเทพด้วยเหรอ นะครับแล้ว ไหนคุณผู้ชมครับออบอกว่าเขาจะไปไหนนะเขาจะไป อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเหรอ เขาไปทำอะไรฮะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็มีกิจกรรมอะไรกันหรือเปล่าที่นั่น นะ เลยจะไปทำไม เนี่ยเดี๋ยวเขาก็แจ้งจับแล้วผมว่าพระอาจารย์พลเนี่ยแจ้งอ่ะ ส่วนท่านเรวัตเนี่ยก็ดูดูไม่รู้ท่านจะยังไงนะ นะครับ ไม่รู้ท่านจะยังไงเนี่ยปู่มหามุนีก็มานะฮะบอกว่าครับบอกว่าร้องเพลง อ่ะเดี๋ยวทีมงานเขาก็ เก็บข้อมูลเอาไว้ก่อนนะแต่พระอาจารย์พลไม่น่าจะปล่อยไว้แล้วล่ะเพราะว่าท่านต้องทำในฐานะเจ้าวาดต้องเข้าใจท่านนะท่านเป็นเจ้าวาดคุณผู้ชมแล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบลเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายนะครับตามกฎหมายก็ต้องปกป้องวัดไง ปกป้องคณะสงฆ์ในพื้นที่ที่ท่านรับผิดชอบดูแล หากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคลสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความผ่านทาง Facebook EasyYukhon Normal ยุคลหรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่สามแล้วนะครับสามปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมีสิบชุดมีสิบชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคลตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขายมาสามปีถ้าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่ะสนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ หนึ่งชุดนะครับสองร้อยยี่สิบบาทอ่าหนึ่งชุดสองร้อยยี่สิบบาทมีสองแบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal easy ยุคลก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมาสาม สองสามปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทำข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้นสามปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอ่อถ้าถ้าตอนขายปีแรกๆก็อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส้อั่วเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ยได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้ สองร้อยยี่สิบบาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ย ซุปเปอร์เนี่ยเนี่ยสองอันเนี่ยซุปเปอร์เลยนะครับ เอ่อผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนมยุคลกับไส้อั่วยุคลเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอะใช่อย่างนี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับคือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทำส่งทำสั่งทำส่งสั่งทำส่ง มันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทำไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทำไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกเว้ยทำไมไม่ทำให้มันเยอะขึ้นอ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่สามปีครับ นะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันเหลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทำบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทำรถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจำนวนมากนะครับอ่ะมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน นี่ นะ น้ำพริกคู่กับแคบหมูชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ น้ำพริกสูตรเมืองน่านเหมือนเดิมนะฮะมีสองน้ำพริกนะให้เลือกก็คือน้ำพริก แมงดากับน้ำพริกปลาร้าทำสดใหม่เหมือนกันแมงดากับปลาร้าแคบหมูเนี่ยก็จะแถมเข้าไปให้ นะแคบหมูจะแถมเข้าไปให้ชุดหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแคบหมูใหม่นะฮะทำใหม่เลยแคบหมูเมียงอะนะแต่จะเอาแบบว่าไม่ค่อยมีมันหน่อยนะช่วงนี้มันต้องดูแลสุขภาพนะถุงประมาณเนี้ยนะถุงประมาณมือผมเนี่ยนะครับนะอันนี้แคบหมูเมียงนะเมียงปัวจังหวัดน่านน้ำพริกก็เหมือนกันนะครับสูตรเมืองเหนือหมดผมไม่คนเหนือผมมันคนน่านนะครับเลือกก็ได้เลยจะเอาแมงดาหรือว่าจะเอาปลาร้าชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือไม่ก็ inbox กล่องข้อความหรือไม่ก็ด้านล่างครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง YouTube หรือว่าลิงก์ไลน์เนี่ยหรือว่า Facebook นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างก็กดเข้ามาพูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับนี่ฮะชุดละแค่เพียงเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับทำสดใหม่หมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะน้ำพริกมีสองแบบนะแมงดากับปลาร้าแล้วก็จะมีแค่หมูแบบนี้แถมเข้าไปให้นะครับชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ มาต่อกันที่แกงฮังเลนะครับอันนี้มันอยู่ในกล่องคือผมแกงเลเนี่ยเป็นสูตรของแม่ผมเองนะที่มันออกมาจากตู้น้ำแข็ง เป็นสูตรของแม่ผมเองผมนี่กินมาตั้งแต่เด็กๆติดมากนะครับชอบมากใครก็ตามแต่ที่เป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนภาคเหนือนะเคยกินแกงเลเดี๋ยวคุณจะติดใจนะครับนี่ฮะแกงเลชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ ผมทำเสร็จนะคัดอย่างดีแล้วก็แล้วก็บรรจุถุงเห็นไหมฮะถุงด้านในห่อชั้นนึงแล้วนะครับแล้วก็ซีลให้เรียบร้อยแล้วก็บรรจุในกล่องพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วนั้นก็ไปแช่ฟรีซแล้วก็ส่งให้กับคุณผู้ชมชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท แกงเลนะฮะแกงเลหมูนะครับเป็นอาหารต้นตำรับเลยของบ้านผมอะนะ บ้านผมเนี่ยเขาจะแม่ผมเขาจะขึ้นชื่อว่าทำแกงเลอร่อยมากก็เลยเป็นที่มาของการทำแกงเลกล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่ฮะอันนี้เป็นแกงเลนะ นะมันอยู่ในกล่องสีสันมันอาจจะดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่า ก็ธรรมดานะครับของเวลาไปแช่ฟรีซมันก็จะเกาะเกาะตัวหน่อยนะ แต่ส่งไปรับรองทานอร่อยสดใหม่แน่นอนนะครับ นี่ฮะ นะครับ นะอ่าวันนี้ก็มาแนะนำสินค้าทั้งหมดสี่ตัวนะครับเป็นของชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆผมก็จะมีอีกหลายอย่างนะแต่วันหลังค่อยเอามาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบถึงงานงานอย่างนี้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนของทุกอย่างมีคุณภาพ ซีเรียสผมใส่ความซีเรียสลงไปเหมือนกับที่ผมทำข่าวนี่แหละครับกับทีมงานกับชาวบ้านของต้องมีคุณภาพสดใหม่แล้วก็อร่อย ไม่เช่นนั้นคงไม่อยู่มาเป็นสามปีนะฮะขายผมย้ำนะขายทุกวันเลยนะครับสินค้านี่ออกทุกวันเลยส่งทุกวัน ส่งทุกวันนะครับจนขึ้นมาเป็นอันดับต้นขึ้นมาเป็นถ้าเป็นสินค้าจำพวก ชุมชนนะ ชุมชนในจังหวัดน่านเบอร์หนึ่งของจังหวัดน่านแหละครับที่ส่งออกไปต่างจังหวัดผ่านทางไปรษณีย์นะครับของชุมชนนะของชุมชนก็คืออาหารการกินพื้นเมืองท้องถิ่นนะตอนนี้เราเป็น EasyYukhon เป็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วของจังหวัดน่านซึ่งเป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจ เราเราประทับใจที่เราได้ทำงานประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะไม่สามารถทำได้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่สนับสนุนกันถึงขนาดนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ